ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟัง และพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า นักบุญเปาโล เป็นคนที่ ตรงไปตรงมา และไม่กลัวที่จะ พูดความจริง หรือเตือน แม้กระทั่ง อยู่กับ นักบุญเปโตรซึ่งเป็นหัวหน้าของท่านนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า นักบุญเปโตร เป็นคนที่พยายาม ที่จะปิดบัง ความจริงที่ตกลงกันไปแล้วว่า เวลาที่ กฎหมายบางอย่าง มันไม่เข้ากับ ชีวิตของคริสตชนอย่างเช่นการเข้าพิธีสุนัตหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ ชาวยิวสมัยก่อนถือแต่เมื่อเป็นคริสตชนไปแล้วก็ต้องมุ่งหน้าที่จะ ถือพระบัญญัติของพระบิดาเจ้าในเรื่องความรักต่อพระบิดาเจ้าและความรักต่อคนอื่น แต่ครั้งนี้นักบุญเปโตรเวลาที่มาเห็น ชาวยิว มากิน อาหารที่อนุญาตให้เฉพาะชาวยิว กินเท่านั้น อะไรทำนองนี้ ก็เลย นักบุญเปโตร ก็ ไม่ได้ถือกฎ คราวนี้ การที่ เลาะแหละอยู่กับกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนักบุญเปาโลก็อยากจะเตือน นักบุญเปโตรว่า เขาจะต้อง ตรงไป ตรงมา คือการเตือนต่อนักบุญเปโตรนั้นชัด เราจึง มาเห็นว่าไม่ควรจะมีการอลุ่มอล่วย กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ที่บางครั้งเมื่อมันมาขัดความ เชื่อของเรา เราก็ต้องพูดตรงไปตรงมาไม่ใช่เพื่อจะได้เอาใจคนนั้นคนนี้ อันนี้ก็เหมือนกันบางทีในพระศาสนาจักรของเรา เราจะบอกว่า เขาทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้ ในเรื่องของ การ ไปหา หวยหาเบอร์ ในการที่จะ ไป หาสิ่งที่มาช่วย รักษา เวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วย บางคนก็ไปหา คนนั้นคนนี้ ทั้งที่เป็นคริสตชนเนี่ยพวกเราก็บอกกันแล้วว่า สิ่งนั้นเราทำไม่ได้สิ่งนี้เราทำไม่ได้ แต่ก็บางคนก็รั้นบอกว่าในเมื่อฉันก็เป็นฉัน ฉันจะไปหาคนนั้นคนนี้จะเป็นอะไร ก็ไม่ใช่ว่าอิจฉาเขาแต่เพราะว่าอันไหนที่มันไม่ตรงกับศาสนาของเราเราก็จะไม่ทำ อันไหนที่ผิดกฎผิดเกณฑ์ไปหาหมอดูหมอเหยา ไปหาวันเดือนปีสำหรับลูกแต่งงาน หรือว่าไปหา วันเดือนปีที่จะขึ้นบ้านใหม่ หรือบางทีก็เชื่อเครื่องรางของขลัง มีการเอาอะไรมาไว้ที่บ้าน มีการบูชาแทนที่จะบอกว่าความเชื่อของเรานั้นนะเป็นสิ่งที่มีความมีคุณค่ามากที่สุด นักบุญเปาโลในวันนี้เตือนไม่ใช่แต่นักบุญเปโตรเท่านั้น แต่ว่า เตือนพวกเราด้วยว่าสิ่งใดที่ควรทำเป็นต้นเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ครอบครัวและ ไม่เป็นที่สะดุด แก่ คนในหมู่บ้านด้วยนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าก็สอนเราเรื่องการภาวนา ว่าบทภาวนาบทเดียวที่พระองค์สอนในชีวิตของพระองค์ให้แก่ศิษย์นั้น ในพระวรสารตอนหนึ่งก็บอกว่าเนื่องจากพระองค์ไปบ่อยเหลือเกินไปสวดอยู่นอกออกไปนอกกลุ่มแล้วก็ไปสวดบนภูเขาบ้างในที่เปลี่ยวบ้างก็เลยขอพระองค์ช่วยสอนหน่อยพระองค์ก็เลยสอนบทข้าแต่พระบิดาของเรา ก็โชคดีที่ยังไม่มีการเปลี่ยนถ้อยคำไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการยุ่งอีกบางที ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ หลายวัดก็ก่อไปแล้วก็ไม่มีใครรับเพราะว่า ยังสวดไม่ได้แต่ก็พยายามแล้วกันแล้วกันพี่น้องอย่าให้ ถ้อยคำนั้นเป็นอุปสรรคไม่ให้เราพบกับพระหรือให้เราไปถึงพระ นะครับบทข้าแต่พระบิดาเนี่ย เป็นบทที่สมบูรณ์ที่สุดที่พระเยซูเจ้าสอนเรา และเราก็ควรจะสวดบทข้าแต่พระบิดา ให้มันในลักษณะที่เห็นชัด มี3ข้อข้างหน้า3ข้อข้างหลัง3ข้อข้างหน้านั้นก็คือการบูชาพระเจ้าขอให้พระนามของพระองค์จงเป็นที่สักการะ ขอให้พระอาณาจักรของพระองค์ที่พระองค์ได้ ลงมาเมื่อ 2,000 ปีมาแล้วนะให้มาถึงพวกเราหมู่บ้านใกล้เคียง ที่เราอยู่ และขอให้น้ำพระทัยของพระองค์ เป็นไป ทั้งในแผ่นดินและในสวรรค์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เมื่อเราสวดขอไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเมื่อเรา ประสบปัญหาต่างๆเราก็ต้องดูน้ำพระทัยของพระองค์เป็นที่ตั้งใช่ไหมพี่น้อง ส่วนตอนที่สองนั้นก็มาพูดถึง ขออาหารประจำวันและขออภัยบาปของเราเหมือนเราให้อภัยแก่คนอื่นและขอให้เราพ้นจากการประจน นะครับ ที่จริงไอ้พ้นก็คงไม่พ้นหรอกแต่ว่าขอให้เราได้ชนะการประจนนั่นแหละเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะ ปีศาจมันก็พร้อมเสมอที่จะเล่นงานเรา แล้วก็การเพลี่ยงพล้ำของเราเนี่ยมีโอกาสวันหนึ่งหลายครั้ง การให้อภัยก็เป็นสิ่งที่ ทำให้มนุษย์เรานั้นมีศักดิ์ศรีมากขึ้น ใครที่ให้อภัยคนอื่นได้มากคนนั้นเป็นคนที่ มีศักดิ์ศรีมีความฉลาด แล้วก็มีสุขภาพดีด้วย เพราะการที่จะเก็บความ ขุ่นเคืองความโมโหโทโสความเครียดแค้น การ บางที ต้องการที่จะแก้แค้นเนี่ย มันทำให้คน แทนที่จะ มีสุขภาพดีก็กลับสุขภาพเลว เป็นโรคกระเพาะบ้าง ไปหาหมอก็บอกความดันสูงบ้าง แต่สืบดูจริงๆก็มีอยู่ตรงนี้แหละว่าฉันให้อภัยคนข้างบ้านไม่ได้ ฉันให้อภัยคนในครอบครัวไม่ได้ ก็เลยผ่านไป ทำให้สุขภาพ จิตยังไม่พอสุขภาพกายเสียไปด้วยเนี่ย ฉะนั้นการที่พระเยซูเจ้าสอนเราให้รู้จักอภัย เหมือนที่พระเป็นเจ้าให้อภัยแก่เราเนี่ย มันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต ก็ขอพระเป็นเจ้าให้พวกเราได้สวดด้วยความ มั่นใจและมีความสุขที่จะอยู่กับพระองค์
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์